พลังซ่อนอยู่ในหิ้งพระ วางยังไงให้โชคเข้า โดยซินแสมังกร
คุณวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็ต้องเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องมีจริงอย่าวางเล่นๆวางแล้วไม่มีประโยชน์ถ้าวางเล่นๆแห่ตามเขาวางไม่มีจุดแล้วตำแหน่งนั้นผมยังเคยสอนลูกศิษย์บอกว่าตำแหน่งพระที่ส่งเสริมเราจริงๆต้องเป็นตำแหน่งฮกลกหรือซิ่ว3ตำแหน่งนี้3ตำแหน่งนี้อยู่ที่ไหนคุณต้องเรียนรู้เองหรือเจอผมที่ไหนแล้วก็มาถามได้มันต้องคำนวณจากวันเดือนปีเกิดแต่เอาจุดก่อนเมื่อวางปั๊บเราต้องดูว่าบนหิ้งนั้นมีตัวเรียกโชคลาภไหมพระพุทธท่านนั่งไม่สนใจโชคลาภแล้วครับพระสงฆ์ยังเรียกโชคลาภ <laughs> เห็นใช่ไหมฮะพระสงฆ์เรียกโชคลาภฉะนั้นผมเอาหิ้งพระตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อมีพระถูกองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นควรมีอะไรวางไว้บ้างถ้ามีโอ่งวางไว้ข้างๆสักโอ่งเปิดฝาทิ้งไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำสิ่งต่างๆมาใส่ในโอ่งแล้วเก็บทรัพย์ได้นั่นสิครับถึงจะเฮงเฮงเฮง